สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อนี้ล่องเรือเป็นวันที่ 16 แล้วค่ะ ออกเดินทางมา 16 มื้อแล้ว ล่องเรืออยู่ตามแม่น้ำซังกูแตนนะคะเด้อ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ แม่น้ำสายนี้สมัยก่อนนั้น มันเป็นคลองนะคะ เพิ่นลอกคลองตั้งแต่สมัยนโปเลียน คลองยาวขนาดเลย เอ้ยว่ามันอยู่นำฮิสตอรี่ นำประวัติศาสตร์เนาะค่ะเนาะ คลองซันกูแตนเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะ แต่ว่าสายนี้เมื่อก่อนมันสิเป็นการเดินทางเดินเรือเนาะค่ะเนาะ ค้าขายส่งสินค้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีค่ะ มันสิเป็นมีแต่เรือแบบพี่นาดีล่อง แล้วเหิงๆ จั่งเห็นเรือที่ว่าลำใหญ่แด่สิ แต่ว่าสิบ่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเพิ่นไปล่องอยู่สายอื่น เพิ่นล่องคลอง ลอกคลองอยู่สายอื่น เพิ่นก็เลยไปอันฝั่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แม่น้ำก็เลยบ่ได้ใช้อันงานเยอะเนาะค่ะเนาะ มีแต่จอกแต่แหนเต็มค่ะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่งามสดชื่นนะจ๊ะเด้อ สดใสค่ะ ปลาก็หลายหลายค่ะ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ วิวัฒนาการนั้นใหม่ๆ มาก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปว่างั้นเถอะปะ อากาศดีเย็นสบายค่ะ คลองซันกูแตนค่ะ นี่ก็แม่น้ำ เอ้ยว่ามันสิไปไกลขนาดละค่ะนี่ เอ้ยก็บ่ได้อันนั้น บ่ได้ศึกษามาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคิดว่ามันสิไป เพราะว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่ยาวเด้อค่ะ คลองน้ำที่เพิ่นลอกสมัยนโปเลียนนี่ เก่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ว่าสำหรับเรือท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมาล่อง ล่องที่ว่าเบิ่งบรรยากาศงามๆ อันต้นกอไม้เขียวๆ น้ำปลาไว อันปลาอยู่เตอน้ำ จอกแหนก็หลายหลายอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ อยู่ข้างล่างนี่ บางที่หั้นเนอะ เรือพี่นาดีหั้นต้องได้เอาตัวเรืออันกอออก เพราะว่าเพิ่นขับลำบาก เพราะว่ามันอันนั้นแหนหลายนะคะ ทั้งแหนทั้งเถาทั้งตะเลือมีหมดล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงที่เอ้ยถ่ายนี่ยังเป็นอันหน้าน้ำที่งามอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปกติแล้วสิเต็มแล้วค่ะนี่ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติค่ะ ก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้หรือว่าชอบธรรมชาติเด้อ เงียบๆ สบายๆ ค่ะ คนมากระตึกปลาตามอันข้างทางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สวัสดี ถ้าเห็นอันเรือล่องมาหรือว่ายกมือเสื้อกันซี้นี่ค่ะ Bonjour แล้วเพิ่นก็บอก พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะ อันสดชื่นขนาดเลย อันนี้ก็ล่องเรือกับเอื้อย Tutaphafan ตามแม่น้ำซันกูแตนค่ะ ประเทศฝรั่งเศสด้วยจ้ะเด้อ